พี่เบิร์ดปะค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเตรียมกับข้าวนะคะ สายบุญไปก่อนแล้วนะคะ สายทานจะไปตามหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะสายบุญไปก่อนแล้วนะคะค่ะรถกับข้าวก็จะไปตามหลังนะคะทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะไปนะคะ
เข้าไป
เดี๋ยวนะคะ
เข้าไปสิไปสร้างบอก
เออยังมาหุงไทย
เอ้อ เอาคือบอกฟากอยู่ดีรถ
เออ บอกไปฟักก็ได้ไปฟัก
บ่ฟากบ่
ขึ้นรถแล้วนะขึ้นรถแล้ว
ก็ได้ ไม่รถแล้ว เราพ่อจังฟัก
บ่โอโอ
อันนี้เท่านั้นนะกองแจ้งนะ
ค่ะ
เอาไปละสองอันสามอันได้หรอ
เอานี่ไปสร้างสองอัน
ค่ะแล้วก็ทอดปลานะคะ เราทอดปลาแล้วก็ จะไปตำส้มตำนะคะ
เอาไปรถ
ตอนเที่ยงนะคะ
ไม่ หลายคนฟัง
ทีมสายบุญไปก่อนนะคะ สายทานน้ำใจจะไปทีหลังนะคะ เพราะว่าเตรียมกับข้าวนะคะ ทีมแม่บ้านบ้านซอนะคะ
ค่ะ
ทีมแม่บ้านบ้านซอสู้ๆนะคะ
สู้
โอ้นำทีมโดยนะคะ
อันนี้
คุณป้าอ้อยนะคะ
กับข้าวไปทีหลังค่ะ
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอา
<laughs> สุดยอด
สู้เราจะท้าสู้
กับข้าววันนี้นะคะ ทอดปลานะคะ ทอดปลานะคะ ปลาไม่ได้ซื้อนะคะ คุณลุงทวันไปไล่มองเอานะคะ ไล่มองค่ะ
ตะไคร้
บ้านนิดเรียกมองนะคะ แต่ว่าภาษาไทยอาจจะเรียกตะข่ายนะคะค่ะบ้านนิดอาจจะเรี
ใส่เนาะ
ยกมองนะคะ ไปไล่มองนะคะ แต่ว่าภาษาไทยอาจจะเรียกตะข่ายนะคะไปลงตะข่ายดักปลาเพื่อจะได้มาทำกับข้าวในวันนี้นะคะ หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยหนาวหนาวหนาว
เจ้าหาก็9 โมงบ่
ค่ะ เนี่ย9 โมง
เอาหามันสิเพศได้ใสเท่านั้นความหมายมันนะ
ค่ะตอนนี้ก็9 นาฬิกานะคะ
เจ้าก็ไปลงทาน
เอาไปเตรียม
จะครึ่งแล้วนะคะ9 นาฬิกาเราก็จะเดินทางไปนะคะ
เลยเจ้าก็หุงทาเอาถ้าเขาเอาพระไปเอาพระยาคู่ไปหาเจ้าคนเลย
เดินทางไปที่ค่ะ
อืม
ก็ ค่ะ
แล้ววัดบ้าน
เอาไว้เนี่ย
รถไฟอยู่แล้ว
ค่ะ เพราะว่าเตรียมกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเตรียมรถนะคะ
อันนี้เอาไปนั่งห้ามันไม่ได้
คุณลุงทวันนะคะ
หมด
แฟนเอา
แล้ว
ทีม
ไปแล้ว
ค่ะหมดแล้ว
กับข้าวก็จะไปที่หลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ
พ่อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะ ทอดปลานะคะ ทอดปลาแล้วก็ส้มตำนะคะวันนี้เมนูเรา
ซื้อมาไว้ทางล้างห้องน้ำเฮานี่แหละเขาบ้าน
ค่ะ เรากำลังจะ
เอาวัดสว่างแสงจันทร์
บอกที่เอาไปนั่งได้
คุยกันว่าจะ
ตั้ง
ถึงจะเอาไปนั่ง
สารวัตรจุ
ไปพักที่ไหนนะคะ พักเที่ยงที่ไหนเดี๋ยวประสานงานกันอีกทีนึงนะคะ
สลาอยู่กลางบ้านมันแคบ
เอาน้ำมาเถอะอี
ที่วัดจะได้วัดก่อนกว้างเนี่ย
ค่ะ
บ้านเลย
เราก็รอไปนะคะเดี๋ยวให้น้ำมันมัน
เบิ่งเขาสิไปแพร่ฮอดไสนะ
เออ
ค่ะ
ไม่บอกครับ
ค่ะเราก็เตรียมแล้วนะคะ เต็มรถนะคะ เครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็งนะคะ เตรียมเครื่องที่จะไปตำส้มตำนะคะ ที่เราไปแผ่ข้าววันนี้นะคะ ร่วมบุญกันนะคะ ไม่ว่าทั้ง 14 หมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะเตรียม เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ค่ะ รอให้ ค่ะ ก็จะเดินทางไปแล้วนะคะ
เก็บยาขึ้นรถ
ค่ะค่ะค่ะกำลังค่ะ
ค่ะ
บ้านใหม่
ต้มบักเรียไปไว้
ค่ะ
ไปกับไปไว้อันเอาไปเก็บมาเบิดเด้อเต้าคอยอยู่บนรถนี้
ค่ะเราก็จะเดินทางไปนะคะค่ะ
สลี
มาเก็บมาเบิดเต้าของแย่ทั้งสอง
หน้า
จะเก็บข้าวของก่อนนะคะ ก่อนจะเดินทางนะคะ แล้วก็เก็บข้าวของก่อนนะคะ
ไปเด้อ
<laughs> คนสวย
ตั้งน้อง มันสินอนตอนบ่ายนะ คนจะไปนั่งอะไร เขาเล่นบ่นอน
ค่ะ เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปสมทบนะคะ กับทีมคณะผู้นำนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ ทีมเด็กๆ แล้วก็คณะผู้นำนะคะ ไปแผ่ข้าวเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ทีมคณะผู้ใหญ่นะคะ ก็เดินทางไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็รถกับข้าวเราจะไปทีหลังนะคะ ค่ะ ไปทีหลังเนาะค่ะเนาะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ บุญบ้านเรานะคะ ร่วมกันนะคะ วันนี้จะไปแผ่ข้าวรอบตำบลบ่อแก้วทั้ง 14 หมู่บ้านเรานะคะ ค่ะ ทั้ง 14 หมู่บ้านนะคะ บ่อแก้วหมู่ 1 นะคะ หมู่ 2 ดงมะไฟ หมู่ 3 ลืมบองนะคะ หมู่ 4 สร้างแก้วนะคะ อันนี้จำไม่ผิดนะคะ <laughs> หมู่ 4 สร้างแก้ว หมู่ 5 บ้านม่านนะคะ หมู่ 6 หนองลำพุกนะคะ หมู่ 7 คำพุทองนะคะ หมู่ 8 เราก็สรศรีเรานะคะ หมู่ 9 นะคะ หมู่ 9 ท่างามนะคะ หมู่ 10 นะคะ อ่างคำค้อนะคะ ค่ะ หมู่ 11 ก็บ้านว่านหมู่ 11 นะคะ หมู่ 12 ก็หนองแคนนะคะ หมู่ 13 ก็สรศรีหมู่ 13 นะคะ แล้วก็หมู่ 14 ก็คือบ่อแก้วหมู่ 14 นะคะ ทั้ง 14 หมู่บ้านในตำบลบ่อแก้วเราในครั้งนี้นะคะ นี่ก็คณะสายบุญก็เดินทางไปก่อนแล้วนะคะ คณะกับข้าวเราก็จะเดินทางไปทีหลังนะคะ สมทบกัน เพราะว่าไปทีเดียวไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำกับข้าวเนาะ ไปสมทบทีหลังนะคะ แล้วก็นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเก็บนะคะ เก็บแล้วก็จะไปสมทบทีหลังนะคะ ก็นะคะ กลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็จะจอดรถไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็จะไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาส่งกับข้าวนะคะ ที่บ้านอ่างคำค้อนะคะ มานี้นะคะ แล้วก็จะพอดีพระฉันเพลเสร็จแล้วนะคะ เราก็แม่บ้านทานต่อ เราก็จะเก็บนะคะ แล้วก็ล้างนะคะ แล้วก็จะไปต่อนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเก็บถ้วยจานไปล้างนะคะ
ใครจะไปตะเกียงครับผม เฮ้ย รถประคุมบ่ โอเค โอเค ลุงวัน เจ้าเข้านี่นะ บอกพี่ ไอ้สง ลุงนำ กับรถผมมานะครับ สามคันไปพี่ ไปพี่ไปทำ ไปกันนะครับ
เออ
ไปนี่เอาเรื่องไปนะ เอาให้
บ้านเข้านะบ่ทอน ใส่คันใดคันหนึ่งบ่ เอาไป
รถลุงน้อยครับ ใส่รถลุงน้อยแล้ว
ของเฮาวะ
เอามา เอามาแม่ มาทอนให้ลุงน้อย เอามาทำไม
มาได้ไหม เข้าได้ไหม
เอามา
แม่บ้านนั่น ที่รักก็ไปนั่ง ที่รักก็ไปนั่ง
มันอัดในรถเรา
ค่ะ เราจะไปล้างจานกันนะคะ มา มานะคะ
รอมาคืนนี้
หมอลำขอเขา สลาบ้านเฮาว่าซั่น
สลาบ้านนี้คอยพูดผ่านมาโอเค
แม่นบอกโอ้
ลองมือ
เขามาขออันนั้นไผว่าเขามาขอลงไผว่าโทรหาพยาบาล
ที่โทรหาพยาบาลก็พยาบาลอนุญาตก็
พอดีพอดีพอดี ม้วนม้วน
จะลองหมอลำขอข้าวหมดเลย
แต่เราเขาได้เข้าหลายเนาะได้เข้าหลายเงินก็ได้หลาย เดี๋ยวก็ไหว เขาไม่เลี้ยวจักคนก็จะมานี่นะ
ขายคิวอยู่นะคะขอบอกไว้ก่อน
เอ้าคือบอกว่าเอาไปฟังสั่น
ไปยัง
บ่ธรรมดา
ไม่เป็นยังธรรมดานี่นะ
เนาะ
ได้แล้วลายนะลายขอ
บอกได้บอก
ลายขอแล้วก็ลาย ไทยแล้วก็ลายนกคู่ขอด่วน3ใบสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาล
ยามจ้า
นะคะ
เอามือยาม
รัดคิวเลยนะคะประมาณกลับไปนี่จะเอาแต่เธอ
จ้า เออจับเอาไป
อัน 3อันนั้นพักไว้ก่อนของพี่นาง
เอาบ่เห็นคนกับที่มันหน้าบ้านหั่นล่ะ
โอเค แล้วใครจะเอาก็ไปเอาน้ำบาทเด้อบาทแบกเป็น
เออ ถ้าได้นะครับเป็นอะไร
โอเค เจ้าแจกงานให้โรเดอร์เจ้าจะ เขียนไว้เจ้าออกไปเจ้ารับผิดชอบ
เขียนกระดาษไว้เด้อ
เออ
เอาเลยเป็นผู้ไหน
เยอะช่วงนี้
มันมาบนบ้านของบ้านเฮา
เพิ่มมาบนบ้านเนาะ
มันป่านบุญมัน
ว่า
ว่ามันเขาเจ้ายากเนาะว่ามันเขาเจ้ายากแล้วเขาเจ้าก็มาหลายหลาย
ไม่ยังเขาท่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขายังมานะ น้อยนี่ยังมา
มื้อเช้านี่ว่ามีคนมาอยู่บนเนาะมีคนมาอยู่บนเนาะเช้าเนี่ย
ไปทางไหนก็โซนไปทางไหนก็โซนเนาะ ไปทางไหนก็โซนแก ไม่แพ้ข้าววันไหนแม่สะคอนโทรมาหา
ก็แต่เช้ากันพอ ไม่ได้กินไม่ได้กินเขาก็บอกจับ
ยังได้ค่อยลงคลิปได้เหมือนกัน ไปแจกเขาเลย ไว้ลง แอดมินมันส่งเงินมาเลยซื้อเค้ก
เขาเค้กเขาเค้กไม่ได้
มารับสีเขา
โมกคอยโมกคอย
หมกควายเด้อตัว พูดไหนหมกควายเด้อแล้ว
น้ำนี่ เพื่อไอ้บ่อน้ำนี่ พี่แล้วน้องน้ำเนาะ
ปิดเลยค่ะ
พี่แล้วเขาก้อนนะ
บ่ไปป้าดอกมันบ่รอ
อันนู้นตูมแล้วจะเบิกค่ะนะเจดาเพราะว่าค่อยจะเบิกไหม ก็ได้ไปหาคนซื้อไหมค่อยบอกเอาเลยเอาเบิร์ดเราไปจะได้นะ จะไม่ยากเลยหรอก มีผ้าใส่แล้วก็แล้วรถ ว่ามันเป็นนะ ไปแห้งใจเบิกแล้วมัน
แต่เรา
ตีดอะไรนะตีดโดนมั่นยางค่อยแล้วค่อยแห้งใจเบิก
ตูมมันได้ล็อกป้าเลย
โอ้ยงามเลยของมันอ่ะ
ดินยังบ่ได้หมดสภาพเนาะดินป้าไหมก็ตะเก้า ดินมันยังอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวป้าให้ป้าห่อเลยเดี๋ยวป้าให้ป้าห่อเลย
ดินยังไม่ถูกทำลายยังไม่ดูดปุ๋ย คือปุ๋ยคืออันนั้นแล้วก็
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างจานเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปแผ่ข้าวนะคะ พระอาจารย์กับหลวงพี่ก็ไปก่อนแล้วนะคะส่วนนี้ก็เก็บถ้วยเก็บชามนะคะ จะเสร็จแล้วก็จะไปทั้ง ไปหลังเพื่อนนะคะ ตายมันกล้องมันขึ้นลายเนาะกล้องฮะ บอก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปร่วมกันนะคะ ที่บ้าน ดงมะไฟนะคะ กับลืมบ้องนะคะ เราก็ลืมเอาไม้กวาดมานะคะ ไม่มีไม้กวาดนะคะ ทีมแม่บ้านนี้นะคะ มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ <laughs> ลืมเอาไม้กวาดมานะคะ ก็อยากให้ศาลา ท่านสะอาดนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเนาะค่ะประมาณนี้ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าเราก็ลืมเอาไม้กวาดมานะคะเนาะ ค่ะ ต้องเก็บให้สะอาดนะของบ้าน อ่างกำค้อหมู่10นะคะตำบลบ่อแก้วเราในเองก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีมคณะผู้นำที่เอื้ออำนวยสถานที่ให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เราก็จะเดินทางไปแล้วนะคะ ทีนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไป ดงมะไฟนะคะ แล้วก็ลืมบ้องนะคะ เราแยกสายงานกันนะคะสองสายนะคะฝั่งหนึ่งก็จะไปสร้างแก้ว แล้วก็คำบูทองหนองแคนส่วนเราก็จะไปดงมะไฟนะคะ ดงมะไฟแล้วก็ลืมบ้องนะคะป้าติ๋มจะอัดไปแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยังยัง
เหรอคะ
ยังค่ะ
ค่ะ
สายไปทอดแล้วก็เอาคู่ไว้ถูมันนะ
เราจะไปแล้วนะคะ ไปที่ลืมบ้องนะคะ ค่ะแล้วก็กำลังเดินทางนะคะ ทีมงานเรานะคะ เดินทางแล้วนะคะ จะไปที่บ้าน ดงมะไฟนะคะ ดงมะไฟมันจะมีสองหมู่นะคะเนาะดงมะไฟหมู่
4 หมู่ 2
หมู่2หรือเปล่าคะดงมะไฟหมู่2นะคะ มีหมู่เดียวเนาะไม่ใช่บ่อแก้วเนาะ อ๋อลืมบองจะเป็น2หมู่นะคะ เราจะไปดงมะไฟ หมู่3ค่ะ กำลังเดินทางไปนะคะ FC ไปด้วยกันนะคะ